สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจับมือมูลนิธิปัญญาวุฒิจัดโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7ต้นแบบเยาวชนไทยห่างไกลการพนัน เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆที่จะสร้างความตระหนักรู้รวมถึงส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้คิดดีทำดีกันค่ะ โดยล่าสุดสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมกับมูลนิธิปัญญาวุฒิได้เปิดตัวโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7นำโดยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลและโฆษกคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลร่วมด้วยคุณศักดิ์ชัยพฤทธิพักษ์เลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิดรวีรินทิลานาทองบ่อจรัสกรรมการผู้จัดการบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดร่วมพูดคุยในรายละเอียดค่ะนอกจากนี้ยังได้ทูตคิดใสไอดอลเฟรมชวินโลดลิขิตเจริญสกุลทูตคิดใสไอดอลด้านศาสนาประจำปี 2565 ร่วมในงานพร้อมกันนี้ยังได้มีการแต่งตั้งทูตคิดใสไอดอลประจำปี 2566 ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นวิกเตอร์ชัชวิทย์ทูตคิดใสไอดอลด้านกีฬาน้องอินเตอร์รุ่งระดาทูตคิดใสไอดอลด้านการศึกษาไอสรุนสะทรทูตคิดใสไอดอลด้านสิ่งแวดล้อมโดยทางโครงการยังได้จัดกิจกรรมสัญจรเพื่อรณรงค์ให้เยาวชนไทยได้ห่างไกลจากการพนันผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ทั้ง 5 ด้านค่ะสำหรับน้องๆเยาวชนที่สนใจอายุระหว่าง 13-18 ปีสามารถเข้าร่วมโครงการโดยส่งคลิปวิดีโอแสดงความสามารถพิเศษและวิสัยทัศน์รณรงค์ต่อต้านการพนันในแนวคิดเท่ได้โดยไม่พึ่งการพนันความยาวไม่เกิน 3 นาทีมาได้ที่เว็บไซต์คิดใส .com ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้เพื่อชิงเงินรางวัลทุนการศึกษาและโล่เกียรติคุณโดยจะประกาศผลในวันที่ 18 ธันวาคมนี้กันค่ะ
ครับว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและมูลนิธิปัญญาวุฒิเนี่ยนะครับก็ร่วมมือกันพัฒนาโครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7นะครับให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อประโยชน์ของสังคมไทย และสิ่งสำคัญมากๆที่ทำให้เป็นตัวบั่นทอนนะครับการเติบโตการเติบใหญ่ของเยาวชนคนไทยก็คือการพนัน ซึ่งตอนนี้เนี่ยการพนันเนี่ยเข้ามา มีบทบาทในสังคมมากขึ้น ก็คือเข้ามาใกล้ตัวเยาวชนคนไทยมากขึ้น โดยเฉพาะยิ่งเข้ามาในรูปแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้ามาในรูปแบบของโทรศัพท์มือถือนะครับ เมื่อการพนันโดยเฉพาะยิ่งการพนันออนไลน์เข้ามามากขึ้นเนี่ยเยาวชนคนไทยถ้ามีภูมิต้านทาน ภูมิคุ้มกันและความรู้ไม่ดีเนี่ยก็จะวิ่งเข้าสู่การพนัน โดยเฉพาะยิ่งการพนันออนไลน์ ซึ่งเย้ายวน นะครับจิตใจอย่างมากมาย ดังนั้นมูลนิธิปัญญาวุฒิและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จึงมีความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่นะครับในการที่จะแพร่กระจายองค์ความรู้ และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี ฉีดวัคซีนให้กับเยาวชนคนไทย ภายใต้โครงการคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7ให้ห่างไกลการพนันห่างไกลการพนันออนไลน์ เพื่อจะทำให้ตัวเองมีชีวิต และมีอนาคตที่สดใสรุ่งโรจน์ไม่มีการบั่นทอนโดยการพนัน และทำให้ตัวเองต้องทิ้งชีวิตการเรียนทิ้งชีวิตการทำงานไปนะครับ นอกจากนั้นเมื่อตัวเองนะครับเยาวชนทุกคนมีชีวิตที่รุ่งโรจน์สดใสแล้วเนี่ยครอบครัวจะมีความสุข ความอบอุ่นจะเกิดขึ้น และสังคมไทยจะเข้มแข็งเศรษฐกิจไทยก็จะ พัฒนามากขึ้นครับ
กิจกรรมของคิดใสไทยแลนด์นะคะซึ่งได้ดำเนินการโดย 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดในนามมูลนิธิปัญญาวุฒินะคะเตรียมกิจกรรมให้น้องๆเยอะมากๆเราจะมีบูธนิทรรศการ 5 ด้านคือด้าน ศาสนาการศึกษาศิลปวัฒนธรรมกีฬาและสิ่งแวดล้อมและโดยเฉพาะบูธของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเราจะมีทั้งเกมมีทั้งด่านต่างๆให้น้องๆได้ตะลุยกันนะคะได้สัมผัสกับชีวิตที่ห่างไกลการพนันว่ามีวิธีการห่างไกลอย่างไรบ้างถ้าเราเจอว่าเพื่อนหรือคนรู้จักติดการพนันเราจะช่วยเหลือเขาอย่างไรและรวมถึงปลูกฝังค่านิยมให้เยาวชนไทยห่างไกลการพนันผ่านนิทรรศการต่างๆที่จะสัญจรไปทั่วประเทศไปทุกภาคเลยนะคะ
กระบวนการในการที่จะเข้าถึงเด็กและเยาวชนได้ง่ายที่สุดเร็วที่สุดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของบันเทิงร้องเล่นเต้นแสดงนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางที่จะดึงดูดให้เด็กๆเข้ามาแล้วเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเนื้อหาที่ใส่เข้าไปในกิจกรรมต่างๆเนี่ยเป็นเนื้อหาที่จะหล่อหลอมเด็กเนี่ยให้เติบโตขึ้นมาเป็นคนดีเราจะฝังชิปเข้าไปในตัวของเด็กนะครับชิปของความดีในเรื่องของจริยธรรมเรื่องของความมีระเบียบวินัยความมีกตัญญูกตเวทีแล้วก็ความสำนึกรักชาติรักแผ่นดินรักบ้านเกิดนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่เราจะขับเคลื่อนไปภายใต้โครงการคิดใสไทยแลนด์เนี่ยนะครับ
และซีซั่นนี้ก็พิเศษครับ เพราะว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ขอร้องมูลนิธิปัญญาวุฒิและโครงการนี้นะครับว่าให้น้องๆเยาวชนเนี่ย คิด สโลแกน และก็ทำคลิปสั้นๆ เพื่อจะต่อต้านการพนันนะครับ ให้ห่างไกลการพนันออนไลน์ จะได้ไปเผยแพร่ให้กับเยาวชนทุกคนตามโรงเรียนต่างๆ
ค่ะ
และตามโอกาสต่างๆครับ
วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานคิดใสไทยแลนด์ซีซั่น7นะครับก็ดีใจมากเลยเพราะว่าอันเนี้ยถือว่าเป็นปีแรกของผมนะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยมาซีซั่นก่อนหน้านี้เลยรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับได้มาร่วมเวทีได้เป็นทูตเป็นตัวแทนนะครับเพราะว่าผมเห็นน้องๆจากโครงการคิดใสแต่ละคนน่ะคือเก่งมากผมรู้ก็เลยรู้สึกดีใจว่าเราได้มาอยู่ร่วมกับคนเก่งตรงนี้นะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆครับ
ใช่
ก็จริงๆตั้งแต่ได้มาเจอกับทางพี่ปอพี่แซคนะครับแล้วก็ได้มามีโอกาสทำงานด้วยกันเพราะว่าตอนนี้มีโปรเจกต์หนังที่ถ่ายเสร็จแล้วแต่ว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการตัดต่ออยู่นะครับผมก็ได้รับเกียรติจากทางคิดใสเนี่ยให้มาเข้าร่วมโครงการมาแนะนำน้องๆด้วยแล้วก็มีการได้ไปทัวร์ในต่างจังหวัดนะครับไปเล่นกิจกรรมต่างๆแล้วก็แนะนำน้องๆเกี่ยวกับเรื่อง การพนันนะครับแล้วก็เรื่องยาเสพติดต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์มากครับแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักการค้นหาตัวเองพัฒนาตัวเองแล้วก็ เติบโตขึ้นในสังคมอย่างมีคุณภาพ
วันนี้ที่ได้มางานก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณโครงการนะคะ ที่ให้น้อยเตยเนี่ยเป็นทูตด้านการศึกษานะคะ แล้วก็อยากจะฝากไปถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเลยนะคะ ว่าอย่ายุ่งเกี่ยวกับการพนันเลยมันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ
เป็นครั้งแรกครับที่ได้แบบเป็นทูตนะครับด้านสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะฝากทุกคนครับน้องๆทุกคนที่กำลังสนใจอยู่สมัครได้แล้วนะครับ วันนี้ครับก็คือมาเป็นคิดใสไทยแลนด์ครับรุ่นซีซั่น7นะครับผมก็ส่วนตัวอยากจะเชิญชวนทุกคนมาเยอะๆ เพราะว่าเรามีมอบทุนด้วยมีทั้งภาครัฐและภาคเอกชนครับที่พร้อมจะผลักดันส่งเสริมเยาวชนทุกคนครับ